รียบร้อยครับไอสัตว์เต็มเงี้ยงบาส
มือแดงหมดแล้วเฮีย
เฮ้ยมันจะหลุดว่ะ เอาเฮียมาทั้งยวงเลยมั้ยเนี่ย ที สองจุดห้าครับ มาครับมาบรรยวงครับ มาหมดครับไอ้เหี้ยสองจุดห้า ใช้สิบโลได้อะไม่มีขาดครับรุ่นนี้
สาวอะไรครับเนี่ย โอ้โห ไฮโล
อือ <laughs> โอ้ย สัตว์เลยรอดเมื่อกี้มาตายตรงนี้ไอสัตว์